และคงต้องขออนุญาตผลักภาระให้ท่านผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันเอง แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็คิดซะว่ารับฟังเพลินๆเพื่อฆ่าเวลานะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นสิบสิบปีมาแล้ว บอกอายุกันเลยทีเดียว ในช่วงกลางกลางฤดูหนาว ช่วงที่พืชเศรษฐกิจจำพวกอ้อยกำลังเก็บเกี่ยวป้อนโรงงาน ใช่แล้วครับธุรกิจอย่างหนึ่งที่บ้านเคยทำ ก็คือไร่อ้อยทำกันมาหลายชั่วอายุคน แต่ก็สิ้นสุดที่ยุคนี้ไปเรียบร้อย ช่วงนั้นทางบ้านจะเตรียมจัดหาคนงานมาเพื่อตัดอ้อยจำนวนหลายไร่ แหล่งแรงงานที่สำคัญก็คือพี่น้องชาวอีสานนั่นเอง ลุงพี่ชายพ่อ และพ่อจะขับรถไปไกล เพื่อรับคนงานทุกๆปีก็เป็นแบบนี้ บ้านกับไร่ที่ผมเติบโตมาจะอยู่คนละที่ พูดให้ชัดก็คนละตำบลเลยดีกว่า ทุกปีก็ใช้ชีวิตในแบบเดิมๆ เช้าวิ่งเล่นในไร่บ่ายๆเย็นๆ